ครับวันนี้พามาดูเสื้อการ์ดของ Re'vit นะเป็น Airflow ตัวนี้ไซส์ใหญ่ 2XL นะ 2XL อก 54 นะ แต่ผ้าเป็น Airflow นะนี่เป็นของ Re'vit เลยโลโก้เขา ครบนะครับตัวนี้ ไม่มี liner นะไม่มี inner นะ ด้านในก็จะเพียวๆอย่างนี้เลยนะครับเป็นผ้า C2 นะครับเน้นระบายอากาศอย่างเดียวเลยนะครับ ไซส์ใหญ่หน่อยนะ 2XL แต่เป็นผ้า Airflow เย็นสบาย การ์ดให้มา 5 จุดนะ รีดให้เรียบร้อยนะครับพร้อมใช้เลย
ไป
พร้อมใช้เลย
เดี๋ยวลูกค้าได้ทราบว่า
การ์ดเป็นการ์ดยางอย่างดีเลยนะครับนี่การ์ดเป็นการ์ดยางอย่างดี นะดูกระเป๋าก่อน กระเป๋าก็ ให้มานะแต่ก็ไม่กันน้ำนะครับ ชายปรับได้นะนี่ชายปรับได้
แต่
2XL สำหรับ Re'vit ตัวนี้
ผมว่าผมไม่ส่งไปที่ลอง
นะฮะ ราคาอยู่ที่ 3,000 บาทนะสำหรับ Re'vit ตัวนี้เป็นงานแท้นะ ปรับรัดการ์ดให้มานะ 2XL สำหรับตัวนี้นี่ ฟังก์ชันดีๆมีมาให้สำหรับตัว Re'vit ก็กระดุมนะเขาปั๊มแบรนด์ของเขาหมดเลยนะครับแล้วก็ด้านในมีที่ เก็บของด้วยนะฮะมีที่เก็บของด้วยนะ ให้ดูด้านใน การ์ด7จุดเอ้ยการ์ด5จุดขอโทษการ์ด5จุด Re'vit แท้นะครับ 3,000 บาทเท่านั้น 2XL นะครับรีดให้เรียบร้อยเลย สนใจทักน้องเอมี่มานะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ